ดาว
เด็กจิ๋วทำอะไรคะ
เต้นเพลง Kidzaaa อยู่ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ตกลงเต้นทำอะไรคะเด็กจิ๋ว
เต้นก็คือส่งไปประกวดค่ะ
ประกวดอะไรคะ
คือมันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เต้นแล้วยังไม่รู้อีกเหรอ คือคุณแม่บอกเขาให้ฝึกเต้นเพลง Kidzaaa เนี่ยเพราะว่าคิดรู้จัก Kidzaaa ไหมคะน้องๆน้องพิมรู้จัก Kidzaaa ไหมคะ
รู้จักค่ะ
คืออะไรคะ Kidzaaa
คือ Kidzaaa ก็คือ Kidzaaa เป็นช่องที่เด็กเขาจะมาเต้นในช่อง3ค่ะ
มันเป็นรายการที่เด็กมาประกวดอะไรอย่างเงี้ยที่ช่อง3แล้วเขาจะมีว่าเพลงเนี่ยเป็นเพลงประจำรายการถ้าเต้นแล้วก็ถ่ายรูป ตอนเต้นไม่ใช่ถ่ายวิดีโอนะคะถ่ายรูปแล้วไปติดตามที่ Facebook ของ Kidzaaa เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีประกวดเอารูปเนี่ยไปแปะแล้วก็จะมีชิงรางวัลด้วยน้องพิมพ์ก็เลยฝึกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ป๊าถ่ายรูปทำท่าไหนท่า Kidzaaa Kidzaaa ทำท่าไหน Kidzaaa Kidzaaa อย่างนี้เหรอ
แค่ทำท่าเหรอคะแล้วจะเต้นทำไมเด็กจิ๋วเต้นทำไมคะ
เอาก็เวลา
แล้วก็ทำได้อย่างนี้ได้
ท่าต่างๆแล้วเราไปแปะ
แบบดาวอย่างเงี้ยอ้าวอย่างนี้
เอา down up down แม่เหรอ down up down up
ไม่ทำความทำสอนเต้นไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมาสอนเต้นนะคะ
ฮะถึงขั้นสอนได้เลยคะเด็กจิ๋ว
เขาเรียนกับครูล็อตมาแล้ว
ไหนคะ
เรียนกับ
ท่อนที่สำคัญที่สุดก็คือท่อนมุกนะคะ
ท่อนเลยนะ
ท่อนมุก
ท่อนฮุก
ท่อนฮุกนะคะท่อนฮุกนะคะจำผิดก็แล้วหนึ่ง ท่อนฮุกนะคะเราก็ต้องตีอากาศ ดาวแล้วก็ตีลงนะคะ แล้วก็ตีขึ้นค่ะ
Down up down down up up down down up down down up up down มาขยับกัน มา Kidzaaa ด้วยกัน อย่าง
เพื่อนๆจับตาดูดีๆนะคะนอกจากจับตานะคะจับปากจับจมูกจับหูด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวจะเต้นทั้งเพลงเลยค่ะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยไม่แค่องศามันเป็นยังไง
เหนื่อยแล้วเหรอคะลูกโอ้ เต้นจนหอบพุงกระเพื่อมเลยนะคะ เก่งมากค่ะถ้าใครอยากไปประกวดแบบน้องพริมชิงรางวัลนะคะก็ฝึกเต้นแล้วก็ไปแปะรูปไปติดตามที่อะไรนะ Kidzaaa ทีวีอะค่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปหาลิงก์ก่อนคุณแม่จำไม่ได้แล้วรู้แต่ว่าชื่อรายการ Kidzaaa แล้วเดี๋ยวคุณแม่แปะไว้ให้ที่ข้างล่างแล้วกันนะคะ
เคยดูตอนนึงค่ะเป็นน้องยูสิร้องเพลงของเปิดทูแล้วก็มีเพลงตีกลองด้วยนะคะ ไอคิว
ไอคิวของคนเขาเคยดู2 ตอน <laughs> เขาเคยดูใน YouTube นี่แหละ น้องมิวสิกที่ตัวเล็กๆหรอที่เป็นไก่แจ้ใช่ไหม
บ๊ายบายอย่าลืมฝึกซ้อมเต้นแล้วก็ไปประกวดนะคะ
เพลงอะไรคะ
เพลง Kidzaaa นะคะ
ส่งรูปไปประกวด
ส่งรูปไปประกวดบ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์
Kidzaaa Down up down down up up down มาขยับกัน มา Kidzaaa ด้วยกัน